โดยพิธีกรรมงานบุญเริ่มขึ้นในภาคเช้า เป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวงเดือนโฮริซาวะและกัลยาณมิตรพิมพันธ์โจโนะเป็นผู้นำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอัญเชิญดอกไม้ บุปผาทิพยมงคล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแท่นประกอบพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีอัญเชิญโถบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรพลอย อาซากาวะ กัลยาณมิตรสุดสวาท ทาคาสึกะ และกัลยาณมิตรพิมพันธ์โจโนะ เป็นผู้อัญเชิญถวาย จากนั้นทุกท่านได้รวมใจหยุดนิ่ง ณ ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เพื่อทำจิตให้เป็นสมาธิ ก่อนที่จะได้ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ สำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกาย ครั้งที่ 215 โดยมีเจ้าภาพ 3 คณะ ได้นำผ้าป่ามาถวาย ซึ่งประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าคือ กัลยาณมิตรระวิวันเวสกุล กัลยาณมิตรพิมพันธ์โจโนะ และกัลยาณมิตรพลอย อาซากาวะ พิธีกล่าวคำถวายลูกนิมิตสีมา นำกล่าวโดย กัลยาณมิตรอาภรณ์โอซากะ และกัลยาณมิตรยุพินคำล่า ส่วนกัลยาณมิตรพลอย อาซากาวะ กัลยาณมิตรสุดสวัสดิ์ ทาคาสึกะ และกัลยาณมิตรเกสร อากิบะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายเสนาสนะ จากนั้นสาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆ แด่คณะสงฆ์ด้วยความอันเลิศเบิกบาน ช่วงท้ายท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา พร้อมแจ้งข่าวบุญและกิจกรรมงานบุญ ตลอดเดือนกรกฎาคม เพื่อเชิญชวนทุกท่านให้ได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ก่อนที่จะได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้